นี่ครับคุยมากกว่านี้
28
28
28 เดือนนี้ต้องมาอีกรอบหนึ่งนะ
28เดือนนี้นะครับเดือนนี้ครับ ต้องมาอีกรอบนึงครับมาฟังอีกรอบ
อืม
คือต้องมาทวงบ่อยๆครับ
มาทวงบ่อยๆ
มาทวงบ่อยๆวันที่28จะมากันยังไงฮะ
ต้องมาทวง
คือวันนี้เราเป็น ขอตัวแทนมาองค์กรละประมาณ5คน
ครับ
นะครับ 1 ถึง 5 คน แต่วันที่28ที่เราจะมาถ้าไม่ได้
อืม
จากวันนี้ก็คงจะมา กันทั้งหมด
อืม
นะครับในจำนวนของ พนักงานข้าราชการหรือในจำนวนของตัวแทนท้องถิ่นเราหรือตัวแทนพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คงจะมาไม่ใช่5คนแบบนี้แล้ว
ครับ ฮะ
ก็คงจะเป็น10หรือ100คนต่อหนึ่งแห่งนะครับในวันนั้นก็คงมาคุยให้เข้าใจกันเลยนะครับว่าเราเนี่ย
ฮะ อืม
มาทำงานเพื่อรัฐบาลเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนด้วยกัน
อืม
นะครับต้องคิดว่ารัฐบาลต้องเห็นใจในส่วนตรงนี้ด้วย
คนในท้องถิ่นเองนี่เข้าใจมากน้อยแค่ไหนเรื่องของงบประมาณเองที่ทำงานกันอยู่ได้ทำความเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนในท้องถิ่นว่าเรางบประมาณเราไม่เพียงพอ เพื่อที่จะได้มีกระบวนการในการขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน
คนของท้องถิ่นส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มเข้าใจว่าเงินไม่เพียงพอเพราะว่าพอตั้งข้อบัญญัติงบประมาณเสร็จแล้วเนี่ยไม่เหลือเงินที่จะไปลงทุนพัฒนาในพื้นที่
อืม อ่า
กลับเป็นรายจ่ายประจำที่จะต้องจ่ายไปทั้งหมดก่อนแล้วนะครับและบางที่ก็อาจจะไม่เพียงพอต้องไปกู้ต้องไปอะไร ก็จึงมาเรียกร้องขอให้มีการจัดสรรเพิ่มขึ้น
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อกี้ที่พูดถึงว่า หน้าที่เนี่ยมีเยอะแต่อำนาจตามกฎหมายไม่ได้แก้ตามนะครับเพราะว่าในกฎหมายที่เขียนไว้นี่ก็บอกว่าเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดแต่กฎหมายที่กำหนดรัฐบาลเนี่ยไม่ได้แก้ตาม
ฮะ ครับ อืม
หน้าที่ที่ให้อำนาจกับท้องถิ่นมันก็เป็นปัญหาในการทำงานอีกประเภทหนึ่งด้วย
ครับ อืม
นะครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องหนึ่งงบประมาณที่จะไปบริหารเนี่ยไม่เพียงพอเพราะเราเองเนี่ย
อืม
มีภารกิจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยเยอะนะครับและรัฐบาลเองก็ยังไปออกระเบียบแนวทางตามส่วนราชการต่างๆให้ดูแล องค์กรต่างๆหรือว่า งานต่างๆที่เพิ่มขึ้น
อืม
แต่ว่างบประมาณไม่ได้จัดสรรมา
ครับ
มันก็เราเองเราอยากจะทำแต่ไม่มีเงินให้
อืม
ชาวบ้านเองก็ ไม่เข้าใจว่า ทำไมท้องถิ่นไม่ช่วยแต่ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าใจแล้วเพราะท้องถิ่นเองเนี่ย
อืม
บริหารตัวเองยังจะลำบากแล้วแต่ว่าจะไปช่วยเหลือคนอื่นแทนรัฐบาลด้วยเนี่ยและรัฐบาลก็สั่งให้ทำก็ยังทำไม่ได้นะครับเป็นแบบนี้
ฮะ อืม ครับแต่ว่าภาพจากภายนอกจริงๆเนี่ยเขาก็มองว่าท้องถิ่นมีเงินเยอะมีงบประมาณเยอะเก็บภาษีเองก็ได้
อ๋อไม่ใช่จริง ท้องถิ่นไม่มีเงินเยอะนะครับจริงรัฐบาลตั้งเกณฑ์ตั้ง สำนักงบเนี่ย หายไปเนี่ยตั้งเกณฑ์ต่ำกว่าที่เรา ที่สำนักงบตั้งไว้เนี่ย ปีหมื่นล้านนะครับปีหมื่นล้านนะครับแล้วตั้งเกณฑ์ไว้สูงเนี่ยก็ทำให้ รัฐบาลคิดว่าท้องถิ่นจะเก็บเอง ได้เท่านี้สมมติว่า20,000 กว่าล้านเนี่ย
อืม
นะครับจริงนั้นเก็บเองเนี่ยเมื่อปี57เนี่ยบอกว่าท้องถิ่นจะจัดเก็บเองประมาณ 56,000 ล้านแต่จริงอ่ะ
16,000
ปี6เนี่ยเก็บได้ประมาณปี55เนี่ยเก็บได้ประมาณ
เป็นอัตราเก่าโบราณข้ามคือทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นก็เรามาประเด็นหลักๆของเราเนี่ยคือเรื่องรายได้กับเรื่องกฎหมาย
ครับ
ขอให้รัฐบาลทำให้เรานะครับซึ่งเป็นไปตามแผนตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ
แต่ว่าจัดเก็บไม่ได้
นิ่งแล้วกำลังจะถอยหลัง
ครับ
นะครับส่วนภูมิภาคส่วนกลางเนี่ยกำลังจะโตขึ้นโตขึ้นนะมันกลับกับเรื่องกระบวนการกระจายอำนาจในส่วนของตรงนี้
มันกลับกันเลยกับเรื่องแผนกระจายอำนาจ
ครับ ครับผมครับผม
ครับ เอาละครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือปัญหาของท้องถิ่นนะครับที่ผู้แทนของ ที่จะบริหารจัดการในพื้นที่ครับ
รัฐบาลแถลงนโยบายจะต้องทำกฎหมายให้ท้องถิ่นอย่างน้อย4ฉบับ ผ่านมา2รัฐบาลแล้วนะครับกฎหมายท้องถิ่นยังไม่ได้ขับเคลื่อนยังไม่ได้เสนอเข้าสภาสักฉบับหนึ่งนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ว่าความจริงใจของรัฐบาลที่มีต่อท้องถิ่นขณะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะครับยังไม่ปฏิบัติตามวันนี้เรามาขอความเห็นใจนะครับว่าให้มัน ดำเนินการตามแผนกระจายอำนาจ ลงไปลงไปลงไป ข้างหน้าครับลงไป ลงไปครับลงไป ตกชลบุรีตะวันออกนะครับชลบุรีนายกดำรง ประธานภาคออกของรัฐบาลนั้นจะได้กลับไปพัฒนาพื้นที่ที่พ่อพี่น้องปู่ย่าตายายเอาละครับกระจายด้านในกระจายเข้าด้านในเดี๋ยวรถ
ผมอยู่กับนายกอบจนครศรีธรรมราชนะครับคุณวิชัยบุญเกียรตินะครับซึ่งก็มาร่วมกับองค์กรท้องถิ่นทั้งหลายวันนี้ที่มาทวงงบประมาณจากรัฐบาลนะครับผมถามคุณวิชัยนิดนะครับคุณวิชัยครับทำไมจะต้องเดินทางมาทวงของงบประมาณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็ต้องกราบเรียนว่าการที่องค์กรท้องถิ่นรวมตัวกันเพื่อ เรียกร้องหรือบอกกล่าวรัฐบาลเนี่ยครับ ก็เป็นการยืนยันในภารกิจที่องค์กรท้องถิ่นได้เติบโตขึ้น
ครับ
และได้พัฒนาศักยภาพในการดูแล รับผิดชอบพี่น้องประชาชน
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ที่องค์กรท้องถิ่นจะต้องมาส่งเสริมเรื่องการศึกษา การศึกษาดีผมเชื่อว่าวันนี้นอกจากมีครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วเนี่ยต้องมีองค์กรท้องถิ่นควบคู่ ความมีส่วนร่วมขององค์กรท้องถิ่นจะได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เรื่องการศึกษาดี
ครับ
ซึ่งการศึกษานั้นก็ไม่ได้ศึกษาสายตรงอย่างเดียว การศึกษาอาชีพการศึกษานอกระบบนะครับหรือการให้โอกาสผู้ที่ไม่ได้ร่ำเรียนตามเงื่อนไขที่การศึกษาโดยตรง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายุทธศาสตร์การศึกษาก็มีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้นแล้วองค์กรท้องถิ่นก็สามารถรับผิดชอบได้แล้วครับวันนี้
ตอนนี้องค์กรท้องถิ่นพร้อมที่จะรับผิดชอบเรื่องการศึกษา
เรื่องการศึกษาเช่นเดียวกันครับซึ่งผมคิดว่าจะได้มาเติมเต็ม มาโทษกันว่าโรงเรียนนี้ต้องยุบมาโทษกันเด็กว่าน้อยเนี่ยครับผมว่าเป็นการคิดปลายเหตุ
ครับ
ไม่ได้มอบความจริงใจให้กับประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจเขาจะได้รักษาโรงเรียนของเขาในฐานะที่เป็นสมบัติพัสถานเป็นพลังศรัทธาที่โรงเรียนเหล่านั้นได้ก่อสร้างขึ้นมาจากหยาดเหือ จากความตั้งใจเม็ด เงินต่างๆที่เขาเสียสละมาอันยาวนาน
ครับ
แล้วมาตัดสินใจกันโดยว่าโรงเรียนนี้มีเด็กน้อยผมว่าไม่ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้องค์กรท้องถิ่นพร้อม ยุทธศาสตร์แรกครับ ยุทธศาสตร์ที่2เรื่องอาชีพ
ครับ
แน่นอนที่สุดว่าถึงแม้รัฐบาลจะมีเงินไปประกันราคาหรือจำนำข้าวมากมาย ราคายางวันนี้ถูกทอดทิ้ง
ครับ
ราคาชาวสวนปาล์มถูกทอดทิ้งครับและอาชีพเกษตรกรรมอื่นๆถูกทอดทิ้งหมดเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้องค์กรท้องถิ่นครับจำเป็นต้องขยับโดยมีโครงการนำร่องในเรื่องอาชีพต่างๆแน่นอนครับ
ก็เลยภารกิจก็เลยเพิ่มขึ้นเยอะ อืม
ภารกิจ
ครับ
ท่วมตัวเลยครับเพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ที่กระทบและก็ถึงตรงตัวของพี่น้องประชาชน
อืม
ทุกคนเรื่องอาชีพ
ครับ
นะครับซึ่งด้วยความหลากหลายของอาชีพนะครับแล้วถ้าอาชีพมันเข้มแข็งในยุทธศาสตร์ต่างๆจะส่งผลถึงการเชื่อมโยงอาชีพไปสู่ศาสนาเชื่อมโยงไปถึงการกีฬา
ครับ
แล้วก็ในสุดอาชีพเหล่านี้การเชื่อมโยงเหล่านี้จะตกผลไปถึงการ สร้างให้เป็นเมืองการท่องเที่ยว
อืม
ก็จะเป็นอาชีพเมืองท่องเที่ยวที่จะเงินมาสะพัดโดยสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธา
ครับ
โดยให้พี่น้องในพื้นที่นั้นพร้อมใจ สร้างเมืองของแต่ละเมืองแต่ละจังหวัดเนี่ย
ครับ
ให้ทั่วโลกศรัทธา สักวันหนึ่งถ้าเขาศรัทธาและเชื่อมั่นครับจะดึงเงินคนทั่วโลก
อืม
ทั่วประเทศเข้ามาชุมชนนั้นได้ถ้าอย่างนี้จะเป็นความยั่งยืน
ครับ
นะครับ
วันนี้มาทวง งบประมาณจากรัฐบาลมีความคาดหวังแค่ไหนว่าจะได้งบ
ครับผม
30% ตามที่ต้องการ
คือต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเพื่อนนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม
โดยมีนายกสมาคมมีเครือข่ายโดยสมาพันธ์และผมเองก็เป็นประธานสมาพันธ์นายกอบจภาคใต้
ครับ ครับ
ก็ได้ร่วมกันประชุมหรือถกกันเพื่อจะหาแนวทางแล้วก็ขอความเป็นธรรมต่อรัฐบาลแล้วก็ไม่ได้ขอเยอะครับ
อ่า
ซึ่งเม็ดเงินที่เราคำนวณแล้วเนี่ยองค์กรท้องถิ่นทั้ง3ระดับ5ระดับรวมทั้งกทมและพัทยาเนี่ยครับ มีทั้งเทศบาลและอบตเนี่ยครับก็ มีความเป็นไปได้ครับแล้วก็เม็ดเงินเหล่านี้อยากให้รัฐบาลได้ถึงมือพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องประชาชนถูกตัดสิทธิ์จากความเป็นกระทรวงทบวงกรม
ครับ ครับ
เช่นสมัยก่อนกระทรวงเกษตรนะครับมีเกษตรอำเภอเกษตรตำบล
อืม
มีการไปมอบพันธุ์ปลามอบพันธุ์ผักมอบ พืชผักผลไม้เหล่านี้ครับเป็นต้นทุน
เกิดเหตุน้ำท่วมภัยแล้งต่างๆก็มีกระทรวงดูแล
ใช่ ครับผมแล้วก็เป็นต้นทุนที่จะมาผลักดันให้เขาได้มีอาชีพต่อเป็นการสร้างความ การที่เขา พลาดพลั้งจากภัยธรรมชาติล้มเหลวเขาก็มีโอกาสที่จะสร้างขึ้นด้วยศักยภาพที่ผมกราบเรียนนะครับเพื่อให้ศักยภาพนี้ครับนำไปสู่ การขับเคลื่อนให้เขาดำรงชีพได้เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลส่วนกลางไม่มีปัญญาครับ
อืม แต่ว่าภารกิจ
ที่จะใกล้ชิดประชาชน
นี้ก็เลยตกเป็นของท้องถิ่น
โดยอัตโนมัติเป็นภารกิจของท้องถิ่นโดยครับเพราะองค์กรท้องถิ่นเนี่ยใกล้ชิดส่วนกลางกรมทั้งหลายเนี่ยครับไม่ได้ใกล้ชิดประชาชนเลยครับเพราะว่า24ชั่วโมงไม่ได้อยู่ด้วยกัน
นานๆเจ้าหน้าที่จะมาสักครั้งหนึ่ง
แล้วก็ ใช่ครับความต่อเนื่องก็ไม่มีครับ เป็นการฉาบฉวยเป็นการไม่ต่อเนื่อง ทำให้ความชัดเจนหรือศักยภาพในการทำงานต่อเนื่องต้นทุนที่สะสมเนี่ย
ครับ
ล่มสลาย
อ่า
เช่น ข้าราชการส่วนกลางจะไปบ้านผู้ใหญ่กำนันต้องถามว่าบ้านอยู่ไหน แต่ถ้าข้าราชการองค์กรท้องถิ่นไม่ต้องถามครับ
อ่า
สามารถไปตรงได้เลยไป24 ชั่วโมงได้เลยครับไปเรียกกลางคืนก็ จะ
เปิดประตูรับอยู่แล้ว
เปิดรับเลย
อืม
นี่คือความเป็นต้นทุนเขาเรียกข้อมูลพื้นฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นความพร้อมของศักยภาพในเรื่องอาชีพเรื่องการศึกษาเรื่องศาสนาวัฒนธรรม
อืม
นะครับและยุทธศาสตร์ที่วันนี้รัฐบาลลงทุนค่อนข้างจะหนักสูงก็คือยุทธศาสตร์เรื่องต่อต้านยาเสพติด
อืม
แต่รัฐบาลก็แก้ไม่ได้ครับ
ก็ใช้งบประมาณเหมือนกัน
ใช้ประมาณเยอะและแก้ไม่ได้ครับ
ครับ
ยิ่งแก้ยิ่งคนคุกในคุกเพิ่มก็เป็นภาระที่ต้องจ่ายให้กรมราชทัณฑ์หลายพันหลายหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ปัญหาทั้งหลายจะทับถมทับซ้อนเข้าไปเรื่อยๆวงจรที่จะผ่าตัดให้กับชุมชนสังคมเขาตอบตัวเองว่าเขาเนี่ยจะมีดีอะไรบ้างเนี่ยครับต้องให้ตัวเขาตอบเอง
อ่า
โดยให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ยขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นในศักยภาพสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าองค์กรท้องถิ่นโต
อืม
โตแล้ววันนี้เพื่อนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลอบต.มีการศึกษา
อืม
มีความรู้มีประสบการณ์
ครับ
บางคนอาจจะไม่จบความรู้สูงแต่ว่าเป็นนายกอบต.เป็นสมาชิกอบต.มา4 สมัย
อืม
เท่ากับจบปริญญาโทแล้ว
อ่า
มีความถ่องแท้แล้วมีความเป็นธรรม ถ้าคุณไม่มีความเป็นธรรมให้กับประชาชนนะครับถ้าคุณไม่ให้ความเป็นธรรมประชาชนประชาชนก็ไม่เลือกเขามาครับเพราะฉะนั้นแน่นอนวันนี้ท้องถิ่นได้พัฒนาไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะขอประมาณ มา 30% ของรายได้ของแผ่นดินเนี่ยผมคิดว่าเป็นเหตุผลที่อันสมควรยิ่ง
ทำได้เลย
แล้วขอกราบเรียนต่อพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ
ช่วยกรุณาดูแลพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังสายตรงสักทีครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
ครับดีครับ
ครับ
แต่ก็ไม่สามารถผ่านกระแสของท้องถิ่นได้ตบมือดังๆให้ตัวเองนะครับดังๆครับพี่น้องครับ เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าท้ายที่สุด อำนาจของประชาชน อำนาจของตัวแทนประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งและได้แสดงความรู้สึกความต้องการอย่างจริงใจจัดสรรเงินให้ท้องถิ่นวันนี้คนหัวเมืองคนชนบทยังเดือดร้อนวันนี้คนท้องถิ่นยังขาดงบประมาณเรามาขอท่าน 30% ถ้าไม่ได้ 30% ไม่เลิกใช่ไหมครับสู้ต่อใช่ไหมครับพี่น้องครับสู้ไหม หลังจากตัวแทนเรา9 คนออกมา